คือเป็นชายรักชายนะครับ ได้เจอน้องคนหนึ่งในผับนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ได้มีอะไรกันครั้งหนึ่ง แต่ว่ามีอะไรกันแค่ภายนอกเลยครับ หลังจากนั้นก็ได้เจอกันน้อยมากครับ คือมีความรู้สึกว่าเวลาที่เรารู้สึกมีความสุข เราก็จะนึกถึงอยากให้เขาอยู่ข้างๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ครับ ลักษณะนี้ไม่แน่ใจว่าใช่ความรักหรือเปล่าครับ
รักเนี่ยมันมีหลายแบบ
ครับ
ใช่ไหมคะอย่างน้อยการที่เรารู้สึกว่าเราห่วงใยใครสักคนหนึ่งหรืออยากให้ใครสักคนหนึ่งมีความสุข
อืม
นะคะตรงนี้เนี่ยเราก็เรียกว่ารักได้
ครับ
นะคะแต่ว่ารักเนี่ยบางทีพอเราพูดปุ๊บมันจะกลายเป็นรักฉันชู้สาว
ครับ
ไปหมดเลยอะนะคะแต่ตรงนี้มันอาจจะเป็นความหวังดีก็ได้ตอนนี้บอกได้ว่าคุณเอกเนี่ยมีความรู้สึกดีๆ
อืม อืม
ให้แน่ๆนะคะเพราะฉะนั้นถามว่าตอนนี้จะทำยังไงต่อไปคิดว่าความรู้สึกดีๆตรงนั้นถ้ามีแล้วมีความสุขก็มีต่อไปแต่ถ้าเกิดว่าความสัมพันธ์ตรงนี้มีแล้วมันทุกข์เนี่ยมันก็ต้องกลับมามองตัวเองเหมือนกันว่าเราจะยังคงทุกข์อย่างนี้อ่าหรือว่าเราจะปรับใจของเราว่าขอให้เขามีความสุขและตัวเราก็มีความสุขก็ก้าวไปข้างหน้าพร้อมๆกัน
อืม
นะคะอันนี้ขึ้นอยู่กับว่า ทำอะไรแล้วมีความสุขนะคะตรงนั้นเนี่ยคิดว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเป็นความรู้สึกดีๆตรงนั้นเนี่ยทำให้ทุกวันของชีวิตเราเนี่ยมีความสุขน่าจะสำคัญกว่า
ครับ มันสำคัญตรงไหนกับสิ่งที่ถามว่ามันใช่รักหรือไม่ใช่รัก
คือมันเหมือนแบบเรากำลังติดกับอยู่กับตรงนี้ครับ
จริงๆคุณเอกก็คงคาดหวังอ่ะอยากจะให้ความรู้สึกดีๆนี้เขาสื่อได้แล้วก็รับรู้แล้วก็ตอบกลับมานะคะเออก็ยิ่งดีนะคะก็ความห่วงใยมีให้กันก็ก็ดีค่ะเป็นสิ่งที่ดีนะคะเพราะฉะนั้นหมอก็คิดว่าเราสามารถที่จะห่วงใยเขาได้แต่ว่าก็อย่าลืมว่าความห่วงใยนี้ถ้าให้ไปแล้วแล้วเขามีความสุขอ่ะเขารับได้
เขารักตอบกลับด้วย ค่ะ ก็ยิ่งดี
ครับ
ว่าเราห่วงเขาเนี่ยก็ดึงตรงนั้นกลับมาเป็นความสุขของเรานะคะและชีวิตเราก็ดำเนินต่อไปนี่แหละค่ะคอยดูแลเขาถ้าทำให้เรามีความสุขและก็ขอให้โชคดีว่าถ้าสักวันหนึ่งเนี่ยน้องเขาไปไปมาไปมามาอาจจะเดินไปเดินมาแล้วมาชนกันพอดี
จังหวะเผื่อลงตัว
อ่าจังหวะชีวิตพอดีลงตัวตอนนั้นก็คุณเอกก็จะได้ตามที่ตัวเองคาดหวังค่ะ
คือความรู้สึกนี้จะเรียกว่าอะไรไม่สำคัญ
ค่ะ
อยู่ที่ความรู้สึกของเราตอนนี้นะครับคุณเอกครับ
ครับผม
โอเคนะครับความรู้สึกดีตอนนี้มีนะฮะก็ดีเลย
ค่ะ
ครับผม
ครับทำมันต่อไป
ขอให้มีความสุขตลอดเลยนะคะ
ครับ
ครับ
ค่ะโชค
ค่ะ
ขอให้โชคดีครับ
ดีค่ะ
ครับผม
ความรักมันทำให้คนทุกเพศทุกวัยนะครับสามารถที่กระชุ่มกระชวยได้ยิ้มแย้มได้แค่นึกถึงเขาก็มีรอยยิ้มแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
รักคืออะไร